นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องมีบริษัทมายืนยันผลตอบแทนถ้าเราโอนเงินไปแบบนี้จะโดนโกงไหมมีคนมาปรึกษาว่าสวัสดีค่ะมีเรื่องอยากสอบถามเกี่ยวกับบริษัทที่ลงทุนอยู่ค่ะคือน้องเราเสียเงินลงทุนไปกับบริษัทนี้เรื่อยๆโดยเขาให้น้องสาวเราโอนเงินไปตลอดยอดเงินรวมทั้งหมดอยู่ราวๆ 30,000 บาทและทางเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าให้โอนเพิ่มไปอีก 32,000 บาทเพื่อรักษาสิทธิ์ที่ได้ผลตอบแทน 100,000 บาทเราสงสัยเขาว่าน้องอาจจะกำลังโดนโกงเพราะชื่อบัญชีที่น้องโอนไปแต่ละรอบเป็นบัญชีบุคคลและทางนั้นก็แจ้งว่าถ้าโอนยอดนี้มาต้องภายใน 2 ทุ่มวันนี้น้องก็จะหมดสิทธิ์ในการได้เงินนั้นทั้งหมดค่ะเงินที่โอนไปก็ไม่ได้คืนเรางงมากๆว่ามันมีบริษัทแบบนี้ด้วยเหรอคะบอกว่าเป็นงานพาร์ทไทม์แต่ให้น้องโอนเงินครั้งละ 1,500-5,000 บาทจนตอนนี้ยอดรวมก็ทะลุหลายหมื่นแถมยังให้โอนเงินเพิ่มอีกพอทางเราขอเงินคืนบอกไม่คืนพอทางน้องเราผิดเงื่อนไข พอเราบอกจะแจ้งความทางนั้นก็บอกว่าจะแจ้งความกลับฐานหมิ่นประมาทวงเล็บซึ่งตัวบริษัทสินเชื่อที่ถูกแอบอ้างมีตัวตนอยู่จริงสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากคำปรึกษาครั้งนี้นั่นก็คือมิจฉาชีพนั้นกำลังทำหน้าที่อย่างยิ่งยวดเพื่อที่จะได้เงินจากเราไป เราทุกคนต้องการดึงเงินจากคนอื่นตลอดเวลานี่คือหน้าที่ของเราทุกๆคนหรือเปล่าซึ่งแน่นอนว่าจริงๆแล้วมันดูเหมือนว่าการที่เราจะหลงเชื่อหรือว่าเข้าใจไปในจุดที่ดีที่สุดในจุดจุดหนึ่งของชีวิตว่าผลตอบแทนนั้นมันสามารถยืนยันกันได้จริงๆหรือเปล่าผมอยากให้ทุกคนลองตั้งคำถามกันดูเพื่อเราทุกคนขบคิดตามกันไปว่านี่คือสิ่งที่มันเป็นไปจริงๆไหมหรือมันเป็นเพียงแค่เราเรียนรู้ในชีวิตประจำวันเท่านั้นเองว่านี่คือสิ่งที่มันสำคัญที่สุดนั่นก็คือการหาเงินหาทองอย่างสุจริตมีผู้คนมากมายกำลังตั้งคำถามว่าสิ่งฉันกำลังลงทุนอยู่หรือว่าสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ทุกวันนี้มันเป็นสิ่งที่ฉันทำถูกต้องแล้วหรือยังไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหน้าที่เราก็คือพยายามเสาะแสวงหาความจริงให้ได้มากที่สุดว่าสิ่งที่เรากำลังทำนั้นอยู่ในโหมดไหนหรือกำลังเป็นไปยังทิศทางใด ผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าจากการหาข้อมูลเพิ่มเติมก็จะพบว่าตัวบริษัทนั้นมีอยู่จริงแต่ถูกแอบอ้างมาอีกทีหนึ่งซึ่งถือว่าเข้าข่ายการฉ้อโกงและหลอกลวงถ้าเกิดสมมุติเราสังเกตให้ดีๆเราจะรู้ว่าแต่ละคนมีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ไม่เหมือนกันบางคนนั้นพยายามเสาะแสวงหาทางแห่งความดีบางคนนั้นพยายามโกงคนอื่นหลอกลวงคนอื่นแน่นอนว่ารูปแบบนั้นคล้ายกันนั่นก็คือเขาพยายามยืนยันผลตอบแทนว่ามั่นคงแน่นอนนี่แหละลงทุนเท่านี้ได้เท่านั้นเร่งรัดเรามากๆว่าถ้าเกิดโอนมาตอนนี้คุณจะได้รับเงินจากสิ่งที่เขาการันตีผลตอบแทนของคุณกลับคืนไปแต่แน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราโอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เราก็ไม่ได้รับผลตอบแทนจริงๆอย่างสิ่งที่เขาได้ทำลงไป นั่นหรือเปล่าจึงเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้กันในชีวิตประจำวันมากขึ้นว่าหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตมันไม่มีคำว่าแน่นอนมันไม่มีคำว่ายืนยันผลตอบแทนอย่างสิ่งที่มันเป็นแบบนั้นทุกอย่างเราอยู่บนความไม่เที่ยงเราอยู่บนสิ่งที่เรียกว่าเราต้องพยายามหาทุกสิ่งทุกอย่างมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการหาธุรกิจที่แก้ปัญหากับคนอื่นรวมไปถึงธุรกิจที่ทำให้คนอื่นมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นแหละจะเป็นเหตุผลที่ดีกว่าและเราจำเป็นต้องสังเกตให้ดีๆว่าสิ่งที่เรากำลังทำนี้มันเป็นในเพื่อสิ่งที่ดีจริงๆหรือเปล่าแล้วโอกาสที่ดีทำไมมันต้องเป็นเรา ปัญหาอย่างหนึ่งของคนในสังคมนั่นก็คือยังขาดความรู้ทางการเงินอยู่มากเพราะคนส่วนใหญ่หวังรวยทางลัดกันเยอะมากยิ่งขึ้นถ้าเราเรียนรู้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วทางลัดไม่มีอยู่จริงทางลัดมันเป็นเพียงแค่สิ่งสิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้สนใจมันเราอยากที่จะมีทุกสิ่งทุกอย่างโดยเราไม่ต้องทำอะไรเลยซึ่งมันไม่สามารถเป็นไปได้ในหลักความเป็นจริงหน้าที่เราคือเรียนรู้ความเป็นจริงให้มากที่สุดใกล้เคียงกับสิ่งที่มันเป็นนั่นแหละก็จะเป็นเหตุผลว่าเรามีชีวิตประจำวันแบบใดให้เราควรเรียนรู้เพราะสิ่งทุกอย่างที่มันปรากฏเด่นชัดขึ้นนั่นคือหลักฐานอันสำคัญยิ่งในการให้เราตัดสินใจว่าเราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้บางครั้งเราสูญเงินเท่านี้ไม่ต้องเป็นห่วงเขาจะมีวิธีหลอกล่อให้เราสูญเงินมากขึ้นเรื่อยๆตามที่เขาพอใจ นั่นแหละคือกลโกงของเขายิ่งอยากรวยมากก็จะยิ่งไม่เข้าใจว่าปัญหามันคืออะไรเรายิ่งไม่เข้าใจปัญหาก็จะไม่รู้ว่าสรุปแล้วเรากำลังหาเงินหรือกำลังสูญเงินอยู่แน่นอนเหตุผลในการหาเงินกับการสูญเงินนั้นมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจงสังเกตกันให้ดีๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เงินเราค่อยๆหายไปและมันไม่มีวันเพิ่มขึ้นนั่นแหละจะเรียกว่าสูญเงินแต่เราก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆว่าการลงทุนนั้นในสิ่งที่เราลงทุนไปเรารู้จักมันดีพอหรือยังหรือว่าเราไม่รู้จักมันเลยถ้าเกิดสมมติเราไม่รู้จักมันเลยเราก็ต้องสังเกตให้ดีๆว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่จำเป็นเราสามารถที่จะถอนเงินมาได้ไหมหรือว่าถ้าเกิดสมมติมันจำเป็นมากๆที่เราต้องลงทุนพอลองสังเกตการว่าบริษัทที่เขารับลงทุนมีตัวตนหรือเปล่าลองโทรไปถามลองเช็คลองตรวจสอบข้อมูลที่มีรวมไปถึงผลตอบแทนที่เราได้รับเนี่ยเราสามารถเอาเงินมาใช้หรือว่าเราถอนเงินมาใช้ได้จริงๆหรือเปล่านี่จะเป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักมากที่สุดในการเช็คว่าเรากำลังหาเงินหรือเรากำลังสูญเงินอยู่หากก็มีการยืนยันผลตอบแทนว่าได้ชัวร์ๆนั่นจะเป็นการหลอกลวงโดยปริยายก็เนื่องด้วยว่าการยืนยันผลตอบแทนไม่มีอยู่จริงในการลงทุนเมื่อการลงทุนนั้นคู่กับความเสี่ยงเราจะรู้ได้อย่างไรว่าการลงทุนนั้นสามารถที่จะให้ผลตอบแทนได้จริงๆนั่นคือเราต้องติดตามผลตอบแทนนั้นๆว่ามันเป็นงั้นจริงๆอย่าพยายามเข้าใจผิดหรือว่าอย่าพยายามคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราได้ผลตอบแทนอย่าง 100% กับสิ่งที่เราเลือกเดินจงระมัดระวังและเรียนรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในการเรียนรู้ในชีวิตประจำวันคือการเรียนรู้อย่างสิ่งที่มันเป็นจริงๆหรือตามความเป็นจริงเมื่อเราศึกษามากขึ้นเราจะรู้ว่ายิ่งยืนยันผลตอบแทนให้มั่นคงมากแค่ไหน มันยิ่งมีความเสี่ยงมากกว่านั้นเพราะว่าคนที่เขาให้ผลตอบแทนเราเขาก็ต้องไปหาสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่มั่นคงและสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนมั่นคงนั้นก็มักจะให้ผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยต่ำกว่าสินทรัพย์ที่ผันผวนนี่คือความเป็นจริงของโลกใบนี้ว่าเราต้องมีความรู้มากและต้องมีความอดทนและมีวินัยในการที่เราจะฝึกการลงทุนในสินทรัพย์ที่มันมีความผันผวนสูงและผลตอบแทนที่สูงตามไม่เช่นนั้นทุกคนก็สามารถลงทุนด้วยกันได้ทั้งหมดแบบนี้เงินมันก็จะอยู่ที่ทุกๆคนและทุกคนก็สามารถรวยได้กันหมดเพื่อมันจะผิดหลักทุนนิยมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยสุดท้ายนี้ทั้งนี้การระมัดระวังอย่างแรกเลยคือลองสอบถามตัวบริษัทว่ามีการให้พนักงานมาแจ้งให้โอนเงินเพื่อสร้างผลตอบแทนกลับคืนมาจริงไหม อย่างน้อยเราก็จะได้รู้ความจริง เมื่อการสังเกตสังการของเราเป็น skill และเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดในยุคสมัยนี้เราต้องสอบถามมากขึ้นเรื่อยๆว่าบริษัทที่เราลงทุนเนี่ยมีตัวตนจริงหรือเปล่าไม่สักแต่ว่าลงทุนหรือว่าเราเชื่ออะไรง่ายๆต้องสังเกตให้มากที่สุดว่าบริษัทนี้เรียรายเงินถ้าสามารถสร้างผลตอบแทนได้จริงๆหรือเปล่าลองโทรไปถามลองโทรไปเช็คเขาแอบอ้างบริษัทหรือเปล่าหรือว่าตัวบริษัทนั้นเป็นคนทำขึ้นมาเองสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่แตกต่างกันแต่มีจุดประสงค์ที่คล้ายคลึงกันจงระมัดระวังและสังเกตให้ดีว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ในชีวิตประจำวันให้มากขึ้นแล้ววันหนึ่งเราก็จะมีความสามารถและเราก็จะระมัดระวังรวมไปถึงเราสามารถที่จะลงทุนในสินทรัพย์ที่ผันผวนแถมเรายังได้ผลตอบแทนที่สูงตามถ้าเรามีความรู้ทางการเงินที่สูงอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดว่าอะไรที่ได้มาง่ายๆจะเป็นสิ่งที่เรานั้นสมควรได้รับจงเรียนรู้ว่าอะไรที่ได้ง่ายก็มักจะสูญไปง่ายเช่นเดียวกันและอะไรที่ได้มายากสิ่งนั้นก็จะก่อเกิดผลประโยชน์นานาประการเข้ามา ผมเชื่อทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ